ข้อสอบจริงครูผู้ช่วยรอบกรณีพิเศษวิชาเอกปฐมวัยวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ หนึ่ง การศึกษาปฐมวัยในประเทศไทย ในความหมายของการอบรมเลี้ยงดูเด็กก่อนวัยเรียน เริ่มพบหลักฐานครั้งแรกในสมัยใด ตอบก สมัยสุโขทัย ข้อ สอง ครูปฐมวัยสังเกตว่าในห้องเรียนมีเด็กแต่ละคนมีพื้นฐานแตกต่างกัน ทั้งด้านภาษาความสามารถทางสังคมและทักษะการเรียนรู้โดยเฉพาะมีเด็กต่างชาติที่ยังพูดไทยไม่คล่อง ครูต้องการให้เด็กทุกคนมีพัฒนาการสูงสุดตามศักยภาพของตน ครูควรจัดการสอนอย่างไรเพื่อให้เหมาะสมที่สุดกับเด็กทุกคนในห้องเรียน ตอบคอ จัดการสอนตามความแตกต่างโดยปรับกิจกรรมและสื่อให้เหมาะสมกับความสนใจและศักยภาพของเด็กแต่ละคน ข้อ สาม ครูใช้กระดาษสีดำเป็นพื้นหลังในการวาดภาพสำหรับเด็กปฐมวัย เด็กควรวาดภาพลักษณะใด ไม่ควรนำมาวาดเพราะจะมองไม่เห็นสีและส่งผลต่อการเรียนรู้ ตอบงอ ภาพสัตว์ด้วยสีเข้มเช่นสีน้ำเงินน้ำตาลเข้ม ข้อ สี่ แนวคิด Learning by Doing ที่เน้นให้เด็กเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง Experiential Learning มาจากนักทฤษฎีใดมากที่สุด ตอบขอ จอห์น ดีวี ข้อ ห้า เด็กสามารถเดินตามเส้นต่อแถวโดยไม่ต้องกางแขนเพื่อทรงตัว สอดคล้องกับพัฒนาการช่วงอายุใด ตอบคอ อายุ สี่ถึงห้า ปี ข้อ หก ครูปฐมวัยพาเด็กๆทำกิจกรรมแป้งโดเพื่อฝึกทักษะมือและความคิดสร้างสรรค์ ครูต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการทำแป้งโด สำหรับส่วนผสมข้อใดไม่ควรใส่เพราะอาจไม่เหมาะสมกับเด็กเล็ก ตอบจอ กลิ่นหอม น้ำหอม ข้อ เจ็ด เด็กไม่สามารถหยิบของชิ้นเล็กได้ควรเสริมด้วยกิจกรรมในข้อใด ตอบงอ หยิบลูกปัดใส่ถ้วย ข้อ แปด การให้นักเรียนนับจำนวนวัตถุ หนึ่งถึงห้า แล้วบอกจำนวนสุดท้ายว่าเป็นจำนวนทั้งหมด จัดอยู่ในสาระคณิตศาสตร์ข้อใด ตอบคอ จำนวนและการดำเนินการ ข้อ เก้า ครูนำลูกบอลทรงกลมมาประกอบกิจกรรมคณิตศาสตร์ เพื่อให้เด็กจดจำลักษณะของรูปทรงสามมิติ เด็กควรเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องใดเป็นหลัก ตอบขอ เรขาคณิต ข้อ สิบ ครูให้เด็กสำรวจวัตถุในห้องเรียนที่มีลักษณะคล้ายลูกบอล เช่น ลูกบอลโบลิ่งและส้มเพื่อเชื่อมโยงการรับรู้รูปทรง เด็กกำลังพัฒนาทักษะด้านใด ตอบคอ การรับรู้รูปทรงเรขาคณิตสามมิติ ข้อ สิบเอ็ด ครูให้เด็กใช้มือจับลูกบอลสามลูกเพื่อเปรียบเทียบน้ำหนักว่าลูกใดเบาที่สุดหนักที่สุด ทักษะนี้จัดอยู่ในสาระสำคัญของคณิตศาสตร์ข้อใด ตอบขอ การวัด ข้อ สิบสอง เด็กสามารถบอกได้ว่ากิจกรรมใดทำตอนกลางวัน เช่น ไปโรงเรียน และกิจกรรมใดทำตอนกลางคืน เช่น เข้านอน ทักษะนี้มักพัฒนาชัดเจนในช่วงวัยใด ตอบคอ สี่ถึงห้า ปี ข้อ สิบสาม เด็กยืนเท้าที่เดิมและหมุนลำตัวไปทางซ้ายขวาเพื่อรับลูกบอลจากเพื่อนการเคลื่อนไหวนี้จัดเป็นการเคลื่อนไหวประเภทใด ตอบขอ การเคลื่อนไหวแบบไม่เคลื่อนที่ ข้อ สิบสี่ ครูพบว่าเด็กอนุบาลสองมักไม่กล้าลองกิจกรรมใหม่เช่นการปีนป่ายหรือการนำเสนอหน้าชั้นแม้ครูให้กำลังใจแล้วเด็กยังคงปฏิเสธพฤติกรรมนี้สอดคล้องกับขั้นใดของเอริกสันและการจัดประสบการณ์ใดเหมาะสมที่สุด ตอบขอ Initiative วี เอส Skill จัดโครงงานเล็กๆที่ให้เด็กเป็นผู้นำบางส่วน ข้อ สิบห้า ทฤษฎีบุคลิกภาพของนักการศึกษาคนใดที่อธิบายว่าบุคลิกภาพของมนุษย์พัฒนาผ่านความขัดแย้งทางจิตสังคมเป็นแปดขั้นตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยผู้ใหญ่ตอนปลาย ตอบคอ เอริกสัน ข้อ สิบหก ทฤษฎีของผู้ใดมองว่าครูควรเข้าใจความต้องการทางจิตสังคมของเด็กตามช่วงวัย เช่นเด็กวัยอนุบาลต้องการพัฒนาความริเริ่มสร้างสรรค์ มิฉะนั้นจะเกิดความรู้สึกผิด ตอบคอ เอริกสัน ข้อ สิบเจ็ด เด็กวัยหนึ่งปีเรียนรู้การจับช้อนและส่งมือให้ผู้ใหญ่ช่วย ถือเป็นรูปแบบการเรียนรู้แบบใด ตอบ ขอ ปฏิสัมพันธ์ Interaction ข้อ สิบแปด ครูให้เด็กสามปีเล่นบ้านสมมุติเด็กแบ่งบทบาทและพูดคุยกับเพื่อน กิจกรรมนี้เป็นการเรียนรู้แบบใด ตอบ ขอ ปฏิสัมพันธ์ ข้อ สิบเก้า เด็ก ห้า ปีทำงานศิลปะตามตัวอย่างครูอย่างเดียว ไม่ปรับเปลี่ยนหรือสร้างสรรค์ถือเป็นการเรียนรู้แบบใด ตอบ ค ทำตามแบบ ข้อ ยี่สิบ ทักษะการรับบอลที่ถูกโยนจากระยะสั้นด้วยมือแขนทั้งสองข้าง เริ่มพัฒนาได้เด่นชัดในช่วงวัยใด ตอบค สี่ถึงห้า ปี ข้อ ยี่สิบเอ็ด เดินตามแนวเป็นแถวเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกายและอยู่ในช่วงวัยใด ตอบค วัยก่อนเรียน ปฐมวัยตอนต้น สามถึงห้า ปี ข้อ ยี่สิบสอง เด็กมีน้ำใจแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนและทักทายผู้ใหญ่ด้วยความสุภาพ พฤติกรรมนี้สะท้อนพัฒนาการด้านใดมากที่สุด ตอบค ด้านสังคมอารมณ์ ข้อ ยี่สิบสาม เด็กพูดว่า ขอบคุณ และ ขอโทษ เมื่อเหมาะสมครูสามารถจัดกิจกรรมเพื่อเสริมพัฒนาการด้านใดได้ดีที่สุด ตอบ จ ด้านสังคมและอารมณ์ Social and Emotional ข้อ ยี่สิบสี่ เด็กสามารถเล่าเรื่องสั้นๆให้ครูฟังได้อย่างต่อเนื่องและตอบคำถามของครูเข้าใจพฤติกรรมนี้สะท้อนพัฒนาการด้านใดมากที่สุด ตอบก ด้านภาษา ข้อ ยี่สิบห้า เด็กสามารถพูดคุยโต้ตอบกับครูได้ตามสถานการณ์ เช่นถามตอบทักทายหรือขอความช่วยเหลือ พฤติกรรมนี้เกี่ยวข้องกับพัฒนาการด้านใดมากที่สุด ตอบก ด้านภาษา ข้อ ยี่สิบหก เด็กวัย สี่ถึงห้า ปีสามารถเข้าห้องน้ำและล้างมือเองหลังขับถ่าย กิจกรรมนี้สะท้อนพัฒนาการด้านใด ตอบ ก ด้านร่างกายและสุขภาพ ข้อ ยี่สิบเจ็ด อาหารกลางวันที่เด็กปฐมวัยกินควรมีลักษณะอย่างไร ตอบ ค ย่อยง่าย รสไม่จัด ปลอดภัย และครบหมู่ ข้อ ยี่สิบแปด เด็กหญิง ห้า ปีมีอาการท้องผูกครูควรแนะนำผู้ปกครองเพิ่มอาหารใดให้เหมาะสมที่สุด ตอบขอ ผักและผลไม้สดเช่นแอปเปิลกล้วยส้ม ข้อ ยี่สิบเก้า ครูจัดกิจกรรมให้เด็ก สี่ถึงห้า ปีวิ่งแข่งในสนาม กระโดดข้ามเชือกกิจกรรมนี้เป็นการพัฒนาทักษะใดของเด็ก ตอบ ขอ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ข้อ สามสิบ กิจกรรมใดต่อไปนี้ถือเป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานของเด็กปฐมวัย ตอบ จ ปีนบันไดสนามเด็กเล่น ข้อ สามสิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของทักษะ อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย ตอบ ง ความสามารถในการเล่นกีฬา Physical Skill ข้อ สามสิบสอง ครูสังเกตเด็ก ห้า ปี ทำกิจกรรมรอคิว จำกติกา ปรับวิธีเล่นเมื่อเปลี่ยนกติกา พฤติกรรมนี้สะท้อนทักษะ อี เอฟ ด้านใด ตอบค ความยืดหยุ่นทางความคิด Cognitive Flexibility ข้อ สามสิบสาม ช่วงวัยใดของเด็กถือเป็นเด็กปฐมวัย ตอบ ค ศูนย์ถึงหก ปี ข้อ สามสิบสี่ ช่วงวัยใดที่เด็กเริ่มพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านร่างกาย ภาษาสังคมและอารมณ์ ตอบ ค ศูนย์ถึงหก ปี ข้อ สามสิบห้า ใครเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลคนแรกที่ประเทศเยอรมนี ตอบ ค ฟรีดริช ฟรีเบล ข้อสอบเสริมคำถามคล้ายข้อสอบจริงข้อ สามสิบหก การศึกษาปฐมวัยตามแบบโรงเรียนอนุบาลสมัยใหม่ เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยใด ตอบง สมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ห้า ข้อ สามสิบเจ็ด ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการศึกษาปฐมวัยไทย คือใคร ตอบค พระองค์เจ้าวรรณไวทยากรวรวรรณ ข้อ สามสิบแปด โรงเรียนอนุบาลที่จัดขึ้นอย่างเป็นระบบแห่งแรกในประเทศไทยมีจุดประสงค์หลักข้อใด ตอบก เพื่อเตรียมเด็กสู่การศึกษาในระดับประถมศึกษา ข้อ สามสิบเก้า เหตุการณ์ใดสะท้อนการขยายตัวของการศึกษาปฐมวัยไทยอย่างเป็นระบบมากที่สุด ตอบคอการประกาศหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ข้อ สี่สิบ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดบทบาทสำคัญของครูปฐมวัยในการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการไว้อย่างไร ตอบขอ ครูเป็นผู้สร้างสถานการณ์ให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างมีเป้าหมาย ข้อ สี่สิบเอ็ด ครูพบว่าในห้องเรียนมีเด็กต่างชาติเข้ามาเรียนใหม่ เด็กยังพูดภาษาไทยไม่คล่องครูควรจัดการสอนอย่างไรให้เหมาะสมที่สุด ตอบคอ ใช้กิจกรรมเล่นและสื่อภาพเสียงเพื่อสื่อสาร พร้อมสนับสนุนคำศัพท์ภาษาไทยทีละน้อย ข้อ สี่สิบสอง แนวคิด Play-Based Learning ที่มีคุณภาพควรมีลักษณะใดตามงานวิจัยทางปฐมวัย ตอบคอ การเล่นมีเป้าหมายและมีปฏิสัมพันธ์เชิงคุณภาพ ข้อ สี่สิบสาม ครูต้องการจัดกิจกรรมให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้แบบ Learning by Doing แนวคิดของนักทฤษฎีใดที่ครูควรยึดเป็นหลัก ตอบขอ เดวี่การเรียนรู้จากประสบการณ์และการปฏิบัติจริง ข้อ สี่สิบสี่ ครูกำลังเตรียมส่วนผสมทำแป้งโด และพบว่าสูตรหนึ่งมี น้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์ ครูควรพิจารณาอย่างไร ตอบจอ ไม่ควรใช้เพราะน้ำมันหอมระเหยอาจทำให้เด็กแพ้หรือระคายจมูก ข้อ สี่สิบห้า เมื่อครูต้องจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม Executive Function อี เอฟ ในเด็กปฐมวัยวิธีใดสอดคล้องที่สุดตามทฤษฎีพัฒนาการสมอง ตอบขอ จัดเกมกติกาที่ให้เด็กยับยั้งชั่งใจและคิดล่วงหน้า ข้อ สี่สิบหก การประเมินพัฒนาการปฐมวัยแบบ Authentic Assessment มีจุดเด่นสำคัญคืออะไร ตอบคอ สังเกตพฤติกรรมเด็กในสถานการณ์จริงและความต่อเนื่องของพัฒนาการ ข้อ สี่สิบเจ็ด ในกิจกรรมจัดลำดับเหตุการณ์ ตอนเช้ากลางวันตอนเย็นกลางคืน เด็ก ห้า ปียังวางสลับกลางวันกับกลางคืน ครูควรเลือกวิธีเสริมทักษะที่เหมาะสมที่สุดคือข้อใด ตอบ ค ใช้ภาพกิจวัตรประจำวันจริงของเด็ก เช่น ตื่นนอนไปโรงเรียนกินข้าวเย็นนอน ข้อ สี่สิบแปด ครูสาธิตให้เด็ก บิดลำตัวซ้ายขวา เพื่ออบอุ่นร่างกายก่อนทำกิจกรรมวิ่ง การเคลื่อนไหวนี้อยู่ในกลุ่มทักษะใด ตอบก การหมุนการบิดการเอียง หมวด Non-Locomotor ข้อ สี่สิบเก้า การจัดสภาพแวดล้อมแบบ Third Teacher ในห้องเรียนปฐมวัยหมายถึงข้อใด ตอบขอ สิ่งแวดล้อมทำหน้าที่เสมือนครูผู้สอนอีกคนหนึ่งในการกระตุ้นการเรียนรู้ ข้อ ห้าสิบ ครูต้องการออกแบบกิจกรรมตามแนวคิดวิกอสกายในห้องเรียนปฐมวัยควรเน้นหลักการใดมากที่สุด ตอบคอ จัดกิจกรรมที่ท้าทายระดับ แซด พี ดี พร้อมการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม ข้อ ห้าสิบเอ็ด หากเด็กแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวบ่อยครั้ง ครูปฐมวัยควรใช้วิธีจัดการพฤติกรรมใดที่สอดคล้องกับจิตวิทยาเชิงบวก ตอบขอ ตั้งกติกาและใช้การสะท้อนความรู้สึก ข้อ ห้าสิบสอง การสังเกตอย่างมีระบบ ในปฐมวัยควรมีคุณลักษณะใดจึงถือว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ตอบคอ บันทึกทันทีเมื่อเกิดพฤติกรรมและใช้การสังเกตหลายครั้ง ข้อ ห้าสิบสาม การจัดกิจกรรมสร้างความพร้อมด้านภาษาแก่เด็กปฐมวัย ควรเน้นวิธีการใดจึงสอดคล้องกับพัฒนาการตามวัย ตอบจอ การสนทนาอ่านนิทานและกิจกรรมที่กระตุ้นการใช้ภาษา ข้อ ห้าสิบสี่ ครูต้องออกแบบกิจกรรมสเต็มสำหรับปฐมวัยแนวทางใดเหมาะสมที่สุด ตอบงอ ใช้การตั้งคำถามเปิดโอกาสให้เด็กสังเกตทดลองและคุยผลลัพธ์ ข้อ ห้าสิบห้า ครูต้องการส่งเสริม หน้าที่การจัดประสบการณ์ของเด็ก ตามหลักสูตรปฐมวัยโดยยึดกระบวนการเรียนรู้ผ่านการเล่นเป็นสำคัญ แต่พบว่าเด็กบางคนเลือกเล่นซ้ำกิจกรรมเดิมทุกวันจนไม่เกิดความหลากหลาย ครูควรดำเนินการอย่างไรให้สอดคล้องกับหลักสูตรและแนวคิดพัฒนาการเด็กเล็กมากที่สุด ตอบขอ ใช้เทคนิค scaffolding โดยชวนตั้งคำถามกระตุ้นให้เด็กทดลองเล่นกิจกรรมใหม่ ข้อ ห้าสิบหก ครูสังเกตว่าเด็กอายุ สี่ ปีคนหนึ่งมีทักษะสังคมต่ำไม่ยอมเล่นร่วมกับเพื่อนและมักมีพฤติกรรมแยกตัว ครูจะประเมินตามหลักการประเมินพัฒนาการแบบองค์รวมได้เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ต่อไปนี้ ตอบคอ บันทึกพฤติกรรมระหว่างเล่นจริง Anecdotal Record ในสถานการณ์ตามธรรมชาติหลายครั้ง ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ